สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ อ้าว ไม่ใช่วันนี้สิ เมื่อวานผมได้เพาะพันธุ์ ต้นกระทกรกนะ นี่มีสองพันธุ์คือสีส้มกับสีเหลือง เอ้ย ไม่ใช่ สีส้มกับสีแดง ไม่ ไม่ใช่เลย เออ ถูกแล้ว สีส้มกับสีแดงนะ ก็ผมเพิ่งไม่ ผมไม่เคยเห็นเม็ดมันมาก่อนนะ มันคล้ายๆเม็ดมะขามอ่ะ ผมก็ปลูกลงในนี้นะ เพาะลงในนี้ ก็ไปขอจากป้าใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละครับ ที่รู้จักกันนะ เขาบอกว่า มันเพาะง่ายมากเลย อ่า โอเค เพราะว่าจุดประสงค์ของผมนี่ อยากจะเอามาทดแทน ผมชอบดื่มน้ำส้มคั้นครับ ก็จะเอามาทดแทนน้ำส้มคั้นนะ แล้วก็ออเดอร์หญ้าหวานไปด้วย หญ้าหวานสเตเวียนะ ซึ่งเป็นตัวที่เอาไว้ทดแทนความหวานจากน้ำตาล แล้วก็ไม่มีแคลอรี่ เป็นของแบบธรรมชาติเนาะ ก็จะปลูกเอาไว้อย่างเงี้ยครับ ก็เด็ดใบมากินได้เลยประมาณนี้นะ เอามาต้มทำคล้ายๆต้มน้ำตาลนะ แต่ผมเคยทานแล้วครั้งหนึ่งแหละ มันจะติดปลายขมนิดหน่อยนะ แต่ก็พอรับได้ ซึ่งมันก็น่าจะช่วยให้ผมลดน้ำตาล จากการกินน้ำส้มได้นะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ คงจะนานหน่อย ก็ค่อยปลูกไปครับ จะเย็นๆ ส่วนไอ้นี่ ต้นอ่อนทานตะวันในกระบะทรายของผม ยาวมากเลย ดูความยาว ตอนนี้สิบกว่าเซนแล้วเนี่ย ก็ประมาณที่เขาใช้ใช้กันก็ประมาณสิบห้าเซนนะ ถือว่าโอเคเลย ก็เหลือเวลาอีก สองสามคืนครับ คืนนี้ คืนพรุ่งนี้ แล้วก็มะรืน มะรืนก็เก็บได้ละ จะครบ แปดวัน ก็กินกันที่ แปดถึงสิบ วันนะ ถือว่าเป็นของที่อร่อยมากเลย เท่าที่ผมทำมา อยากกินพวกโตเหมียวด้วยอ่ะ แต่ไม่รู้จะหาซื้อเมล็ดที่ไหน รู้สึกว่าพวก ต้นอ่อนหัวไชเท้าก็กินได้นะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงนะ ถ้าเทียบกับ เมล็ดอ่อนทานตะวันที่ราคาถูกกว่าเยอะ ก็ลองหา มาปลูกดูครับ ผมลองแนะนำว่าลอง ปลูกหญ้าหวานสเตเวียนะ ไม่แพงผมซื้อออนไลน์ก็ เจ็ดสิบบาทมั้ง อ่า ถุงละ สามสิบห้าบาท รวมค่าขนส่งแล้วนะ ทุกอย่างซื้อได้จากออนไลน์ ก็แถวแถว Lazada แหละครับ ก็ดูรีวิวนะ ที่เขาแบบเชื่อใจได้หน่อยอะไรอย่างงี้ครับ พอเราได้หญ้าหวานสเตเวียมาเราก็เอามาใช้ในการทำอาหารได้นะ แล้วก็มันเป็นส่วนที่เอาไว้ควบคุมแทน คนที่มีภาวะเบาหวานอะไรเงี้ยครับ อย่างผมนี่ก็ชอบกินหวานกินแป้งนะ ก็พยายามจะ หาอะไรที่มาทดแทนบ้างอะไรประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ